คลิปนี้นะผมก็จะมาสอนการแก้ปัญหาเกี่ยวกับเจ้าตัวโปรแกรม SCRCPY นะครับ ก็เจ้าตัวโปรแกรมนี้ก็คือจะเป็นโปรแกรมที่เราไว้ใช้สำหรับการแชร์หน้าจอมือถือขึ้นคอมอะไรแบบนี้นะครับ คราวนี้หลายคนก็น่าเจอปัญหาที่ว่าเออดึงหน้าจอมือถือขึ้นคอมไม่ได้โปรแกรม error อะไรแบบนี้นะครับสำหรับใครที่เจอปัญหาพวกนี้นะครับ ก็อาจจะลองทำตามคลิปผมดูก็ได้นะครับ คราวนี้นะครับปัญหาที่ผมเจอก็คือจะมีอยู่หลายปัญหาเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะว่าปัญหาที่ผมเจอมีอะไรบ้างนะครับ โอเค ก่อนที่เราจะไปดูปัญหานะครับ เดี๋ยวผมให้ดูสเปคคร่าวๆของเจ้าตัวเน็ตบุ๊กของผมก่อนนะครับ ก็คือว่าอาจจะดูหน้าตาแปลกๆนิดนึง อันนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นสเปคของมันนะครับ เอาละคราวนี้อย่างที่ผมเคยบอกครับว่าถ้าจะแชร์หน้าจอมือถือขึ้นบนคอมนะครับ ก็ให้เราทำการเปิดเจ้าตัว ยู เอส บี Bus Mode แล้วก็ทำการต่อสาย ยู เอส บี จากมือถือเข้าคอม โอเคนะครับ ก็ของผมก็ได้ทำการต่อไว้เรียบร้อยนะครับ เข้ามาที่โปรแกรม SCRCPY นะครับ แล้วก็เข้าไปในโฟลเดอร์ แล้วก็กดคลิกหนึ่งที แล้วก็กด Shift ค้าง แล้วกดคลิกขวานะฮะ ตรงนี้บางทีมันจะขึ้นมาคำว่า Open Command อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เปิดจากตรงนี้ได้เหมือนกัน หรือว่าใครที่ไม่ขึ้นแบบผมนะครับ ก็ให้เราย้อนกลับมานะครับ อยู่ข้างนอกโฟลเดอร์นะครับ แล้วก็ไปที่ Windows นะครับ อ่า แล้วก็พิมพ์คำว่า ซี เอ็ม ดี นะครับ แล้วก็ Enter นะครับ จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ถ้าขึ้นมาหน้าต่างสีดำนี้นะครับ ก็ให้เราพิมพ์ไป ซี ดี นะครับ แล้วก็เว้นวรรคทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการดึงเอาเจ้าตัวโฟลเดอร์เนี่ยมาไว้มาลงนะฮะในโปรแกรม ซี เอ็ม ดี นะครับ แล้วก็กด Enter ไปนะครับ อ่า คราวนี้ก็จะเห็นว่าเจ้าตัวโปรแกรม ซี เอ็ม ดี เนี่ยมันจะคือพร้อมทำงานอยู่ที่โฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าเราจะกด Enter กี่ทีนะ เห็นไหมมันจะพร้อมทำงานอยู่ที่โฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ ก็เรามาดูปัญหาแรกนะครับ ปัญหาแรกคือหลังจากที่เราต่อมือถืออะไรเข้าคอมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะพิมพ์คำว่า adb ใช่ไหมครับ แล้วก็ d ไว้แบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็กด enter เห็นไหมครับ ก็จะเห็นว่าเกิดปัญหาขึ้นมาแบบนี้นะครับ ปัญหาอย่างนี้นะครับ ก็แก้ไงนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับ โอเค ถ้าเกิดปัญหานี้นะครับ ก็ให้เราทำการดาวน์โหลดเจ้าตัวโปรแกรมนี้นะครับ ก็คือ Microsoft Virtual อะไรสักอย่างนะครับ C บวกบวกนะครับ สองพันสิบห้า อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งลงไปนะครับ ก็เดี๋ยวรอมันติดตั้งสักพักหนึ่งนะครับ โอเค มันขึ้นตัวนี้นะครับ ก็แปลว่าทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค คราวนี้มาที่โปรแกรม SCRCPY นะครับ ลองพิมพ์คำว่า adb อีกรอบหนึ่งนะครับ device อีกรอบนะครับ แล้วก็กด enter ดูนะครับ อ่า คราวนี้มันจะทำการเปิดตัว device นะครับ อ่าก็รอดู อ่า มันจะไม่ขึ้นตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็มาดูที่มือถือนิดนึงครับ อ่า ตรงนี้ขึ้นอะไรไหมเอ่ย มันไม่ขึ้นอะไรนะครับ ก็ลองถอด แล้วก็ลองเสียบดูใหม่รอบนึงครับ ตึ๊บ อ่าไม่ขึ้นอะไรเหมือนเดิมนะครับ ที่มือถือเราไม่ขึ้นอะไรนะไม่ขึ้นกล่องข้อความเล็กๆอะไรให้เราติ๊กถูกหรือว่าติ๊กเช็คถูกหรือติ๊กกดโอเคอะไรสักอย่างนี้นะไม่ขึ้นนะฮะ แล้วตรงนี้มันก็จะขึ้นเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ คราวนี้นะครับมันขึ้นแบบนี้นะครับก็ให้เราทำการดาวน์โหลดเจ้าตัวโปรแกรมนี้ครับก็คือ Adb driver นะครับดาวน์โหลดมานะครับแล้วก็ทำการแตกไฟล์ออกมานะครับ อ่าจะเป็นไฟล์นี้ครับ เนี่ยจะได้เป็นอย่างนี้นะก็ดับเบิลคลิกเข้าไปที่โปรแกรมนี้ครับ กดเข้าไปเนี้ยก็จะขึ้นมาหน้าตาอย่างนี้นะครับ หน้าตาอย่างนี้นะครับก็ให้เรากดติ๊กไปตรงนี้ครับ อ่าอันนี้ให้เราต่อมือถือไว้ด้วยนะครับแล้วเปิดตัว ยู เอส บี Bug Mode ไว้ด้วยนะครับ โอเคขึ้นมาอย่างนี้นะครับก็ให้เรากดที่คำว่า install นะครับ อ่าตรงนี้มันขึ้นมาอย่างเงี้ยมันถามเราก็ให้เราทำเลือกคำว่า install ไปเลยนะครับ อ่าข้างล่างก็มันบอกว่าทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับมันก็จะขึ้นเครื่องหมายถูกนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นคำว่าโอเคนะครับ โอเคคราวนี้เราก็ปิดหน้าต่างนี้ไปนะครับแล้วก็ปิดนี้ไป แล้วก็ย้อนกลับไปกัน โอเคคราวนี้เราก็ลองมาพิมพ์คำว่า Adb เหมือนเดิมอีกรอบนะครับ Adb D ไว้ แล้วกด enter ดูนะครับ อ่าคราวนี้จะเห็นว่ามันขึ้นตัวคือไงเป็นรุ่นหรือว่ารหัสเครื่องเราขึ้นมานะครับ อ่าแล้วก็จะเห็นว่าบนมือถือแล้วนะมันขึ้นกล่องข้อความนี้มานะถ้าขึ้นกล่องข้อความนี้มานะให้เรากดเช็คถูกตรงนี้นะครับแล้วก็กดตกลงนี่ครับ นี่นะครับ แล้วคราวนี้ก็ให้เราพิมพ์คำว่า Adb อีกรอบนึงนะครับ อ่าแล้วก็กด enter ดูครับเห็นไหมครับคราวนี้มันจะขึ้นมาเป็นรหัสเครื่องเราแล้วคำว่า device นะครับมันจะต่างกันนะครับสองตัวนี้นะครับถ้าเป็นแบบนี้แปลว่ามันขึ้นมันเข้าแต่ว่ามันยังไม่พร้อมใช้งานนะครับแต่ถ้าแบบนี้คือแปลว่าพร้อมใช้งานแล้วนะครับคราวนี้เราก็ลองทำการ พิมพ์คำว่า scrcpy อะไรแบบนี้คือพิมพ์คำสั่งเปิดเข้าไปดูนะครับ scrcpy นะครับ แล้วก็ขีด b bitrate สามสิบนะครับที่ผมเคยใช้แล้วก็ขีด m นะครับ ขนาดของภาพนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับแล้วก็กด enter นะครับ อ่ามันไม่ขึ้นอะไรนะครับแต่จอมือถือเรามันจะสว่างขึ้นมาอย่างนี้นะครับแต่ว่าบนคอมเรามันไม่ขึ้นอะไรอย่างนี้ครับตรงนี้มันบอกว่าเออเป็นหัวเว่ยนะครับแล้วก็เป็น Android สิบ มันบอกว่า cannot เออ clear render อะไรสักอย่างนะครับผมก็อ่านไม่เป็นเนาะอ่านถูกอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับก็คือว่ามันประมาณว่ามัน render ภาพหรือว่าดึงภาพขึ้นไม่ได้อะไรอย่างนี้ครับ วิธีแก้ปัญหานะก็คือให้เราทำการติดตั้งเจ้าตัวเอ่อ driver การ์ดจอของตัวเครื่องเราลงไปนะครับก็สำหรับหลายคนที่ ติดตั้ง driver การ์ดจอหรือว่ามี driver การ์ดจออยู่แล้วก็อาจจะไม่ขึ้นตรงจุดนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการลง driver การ์ดจอก่อนนะครับว่ามันจะขึ้นแบบไหนนะครับ โอเคนี่ครับหลังจากลง driver การ์ดจอเสร็จนะครับมันก็จะให้เราทำการ restart เครื่องก่อนนะครับ โอเคครับคราวนี้ผมก็ restart เสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราลองไปเข้าโปรแกรมมันใหม่อีกรอบนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า adb d ไว้ รอบหนึ่งนะครับ โอเคตอนนี้อุปกรณ์เราขึ้นมาแล้วคราวนี้พิมพ์คำว่า S C R C P Y แล้วก็ขีด B สามสิบ M ขีด M หนึ่งเก้าสองศูนย์นะครับแล้วก็กด enter ดูนะครับ อ่าคราวนี้จะเห็นว่าจอมือถือผมขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ยฮะ อ่านี่ครับ คราวนี้จอมือถือผมขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ก็ไอตรงปัญหาที่ตรงเนี้ยที่มันเกิดการ error ที่ผมบอกว่าเออต้องติดตั้ง driver การ์ดจออะไรอย่างนี้นะครับก็สำหรับบางคนอาจจะติดตั้ง driver การ์ดจอแล้วมันเกิดการ error ใช่ไหมครับก็ให้เราลองทำการแก้เจ้าตัวนี้ครับอย่างตอนเราเรียกหน้าจอขึ้นมาใช่ไหมเราก็จะพิมพ์ S C R C P Y แล้วก็ ขีด B สามสิบ ใช่ไหมครับ แล้วก็ M แล้วก็ขีด M หนึ่งเก้าสองศูนย์ แบบนี้ใช่ไหมครับก็ให้เราลองทำการแก้ ตัวเลขพวกนี้ดูครับที่เป็นพวกเออ บี สามสิบ หรือว่า M หนึ่งเก้าสองศูนย์ นี่ดูนะครับเผื่อแบบ มันอาจจะไม่รองรับที่สูงขนาดนี้หรือว่ามันอาจจะเปิดไม่ได้นะครับก็อาจจะใช้แค่ บี สิบ บี ห้า อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็อาจจะตัวขีด เอ็ม สามสิบ ก็อาจจะเป็น เอ็ม หนึ่งพันแปดสิบ เอ็ม เจ็ดสองศูนย์ อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ลองดูนะครับว่ามันขึ้นไหมอะไรแบบนี้ครับอันนี้ก็จอผมขึ้นมาแล้วครับ อ่า ก็จะเห็นว่าเกิดการ delay นิดนึงนะครับก็เดี๋ยวลองทดสอบดูนะว่ามัน delay มากน้อยแค่ไหนนะครับก็เดี๋ยวผมลองเข้า YouTube ดูนะครับ อ่าก็จะเห็นว่าตัวภาพมันแทบจะ delay กันมากเลยใช่ไหมครับ ก็ให้เราทำการปิดเจ้าตัวหน้าต่างนี้ทิ้งไปก่อนก็ได้นะครับ โอเคปิดทิ้งไปอย่างนี้นะครับแล้วก็มาพิมพ์คำสั่งใหม่นะครับก็คือพิมพ์เหมือนเดิมแหละแต่ว่าลดขนาดของภาพเล็กลงนะครับก็คือ S C R C P Y นะครับ ขีด B สามสิบ เท่าเดิมนะครับ แล้วก็ขีด M เอ่อผมเอา หนึ่งพันแปดสิบ แล้วกันหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ คราวนี้มาดูนะครับ ว่าจะเกิดการ delay มากน้อยไหม ถามว่า delay ไหมก็ยังแบบ ก็ยังพอเห็นอยู่นิดหน่อยใช่ไหมฮะ โอเคถ้าเกิดใครยัง delay อยู่ก็อาจจะแบบว่า S C R C P Y ขีด B สามสิบ ขีด M เจ็ดสองศูนย์ อะไรแบบนี้นะครับ ลองดูนะครับว่าเจอปัญหาตัวไหนที่มันเป็นแบบเดียวผมไหมก็อาจจะลองแก้ไขแค่จุดนั้นก็ได้อะไรแบบนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่มีปัญหาอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปได้นะครับแล้วก็สำหรับใครที่ทำตามผมแล้วแก้ไขได้ไม่ได้ไงก็คอมเมนต์บอกผมก็ได้นะครับ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ผมก็ไปก่อนละครับขอบคุณครับ